อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็คือช่องชินจังเกมเมอร์กับอีกเช่นเคยนะครับนี่คือ เกม Ark Survival นั่นเอง Evolved นะครับวันนี้ก็มีคนขอให้เล่นโหมด PVP นะฮะ เราก็จะเล่นตามที่เขาบอกนะ PVP จริงๆนะทุกคนไม่ได้ PVP เล่นๆนะ เขาตั้งชื่อว่า MR ก็แล้วกัน MR แปลว่าอะไรไม่รู้นะ จากที่ดูสภาพแล้วก็ต้อง เติมหน้าตาเข้าไปหน่อย ประมาณนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเกิดกันที่ สัตว์ไม่ดุร้ายแล้วก็ต้องไปสร้างบ้านนะเอาชีวิตรอดถ้าตาย เอาเกิดมาก็ตายเลยทุกคน ถ้าตายโดยโดน พวกไดโนเสาร์ฆ่านี่คือไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าโดนตายโดนพวกคนฆ่าตายนี่คือเป็นนะทุกคนก็คือต้องเริ่มใหม่ เราต้องไปหาแมปใหม่เลย ไม่เอาดีกว่า challenge นี้มันรู้สึกว่า ก็คือถ้าเราโดนมนุษย์ฆ่าตายนี่คือก็คือจบ challenge นี้เลยนะทุกคน ไม่รู้อีกกี่ EP ทุกคนแต่ว่าต้องเล่นก่อนทุกคน คนขอก็ต้องจะให้ ดูซิว่ากี่ EP ถึงมันจะตายมันจะรอดหรือเปล่า EP เนี้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดมาก็ตายเลยโอ้โหเป็นไรเนี่ย อันนี้ไม่ get ใช่ไหม ไม่ get ใช่ไหม โอ้โห ไม่ get อีก6 5 4 3 2 1 0โอเคครับเดี๋ยวเราไปเกิดกันดีกว่า ขอเกิดตรงนี้แล้วกันนะเกิดเสาร์เดี๋ยวบอกน้องตายอีกอะห้ามตายนะ เอ้า ตายอีก อันนี้ไม่ get ใช่ไหม อันนี้ไม่ get ใช่ไหม อันก็ขอเริ่มเล่นใหม่เลยกันละกันนะ เขาเริ่มเล่นใหม่เลยนะทุกคน เราไม่ไหวแล้ว เราก็ออกจากเกมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นใหม่เลยโอเคครับนี้เราก็เริ่มเข้าเกม Ark Survival Evolved กันแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องสักครู่หนึ่งนะเพราะมันนานนะการเข้า Evolved ของในเกม Android นะ รอก่อนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ลงคลิปใหม่ไปแล้วนะครับคือคลิป Mini World Block Art part ที่2นะอย่าลืมไปดูด้วยนะทุกคนขายของขายของ มีคนขอมาพี่ก็ต้องจัดให้นะ นี่เลยไหมโหมด PVP นะ ขอ easy ทุกคนไม่เอาเยอะนะไม่เอาแบบยากนะ เอาเป็น P ส่วนคน มาลองเข้ากันเลยว่าจะเข้าได้ป่ะ เกิดมาโดนยิงปืนอีกรู้ใจเจ้าตายว่าเราโดนยิงปืนทุกคนตายเลยแองแมงเลยอะ หมดสภาพเลยอะ ครั้งนี้ขอเกิดตรงนี้นะฮะ เอาเกิดไม่ได้อะ เอาเกิดไม่ได้อีกอุ้ยชีวิต ทุกคนเกิดไม่ได้ปะ งั้นขออีกรอบนึง ทุกคนที่นี่มันโคตรเยอะเลยจะเอาไหนดีอะ มันจะรอด EP สัก EP ไหมเนี่ย เอาขอเป็นถ้าเป็น C มันจะมีไหมโอ้โห โคตรเยอะเลยอะ เอานี้ก็ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าด่านนี้ไม่ได้ก็คือจบนะทุกคนก็คือไม่เล่นแล้วนะ โถ ด่านนี้ก็ไม่ได้อีกเนาะโดนยิงตายอีกโอ้ ชีวิต ต้องได้สักด่านเลยทุกคน ขอสักด่านเถอะ ขอเป็นผู้หญิงนะโอ้ตัวดำเลยเหรอ ขอผมยาวๆผมไอตาแดงๆผมยาวๆ ชื่อว่า G I M อะไรวะชื่อว่า M R มันเนื้อเลย <coughs> โอ้ยเป็น <coughs> ขัดคอ อะ หวังว่าจะไม่ตายอีกนะครั้งเนี้ย โหกลัวตายปะ ตายไหม ฟังเสียงกันทุกคน ตายปะ เฮ้ยไม่ตาย เออได้อยู่ไม่มีปืน โถฉันมีคนมีปืนแล้วฉันจะโดนฆ่างั้นเราตั้งหลักฐานตัวนี้แล้วกันนะหวังจะมีคนฆ่านะคะ ใช่ไหมมันจะไม่มีคนฆ่าใช่ไหม เพราะว่าเจ้าของมันจะชอบลาดตระเวนแมปนะว่าเออมีคนไหมมีอะไรบ้าง แล้วแมปเนี้ย ก็ต้อง ผ่าน เดี๋ยวเราหาที่มุมเหมาะในการ สร้างบ้านกันนะแล้วก็ ทำการ ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคน EP แรกนะครับผมมาแล้วเข้ามาในสู่ EP แรกกันเรียบร้อยนะครับผม เสียเวลาไปทั้งหมด3 นาทีในช่องนะฮะ go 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 คลิปนี้นะคะจะลงวัน วันนี้วันศุกร์เอ้ยไม่ใช่สิวันนี้วันพุธ ขอลงวันศุกร์กันละกันทุกคน ขอลงคลิปนี้ขอลงวันศุกร์ นะ ขอเวลาเตรียมตัวก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะอัดแล้วก็ลงแล้วไม่ใช่นะขอเวลาสัก 2-3 วัน หาที่ไม่ได้เลยทำไงดีอะงั้นไปสร้างบนเขากันปะ ไปสร้างตอนนั้นเดี๋ยวเราใส่ไปหน้าเต็มก่อน มันก็จะเหมือนโหมดธรรมดาเลยนะทุกคนมันก็จะเพิ่มเรื่องให้แต่ผมก็ ไม่ได้เล่นโหมดออนไลน์อันนี้ไม่ได้เล่นโหมดออนไลน์แบบว่า เล่นกับเพื่อนอะทุกคนแบบว่าไม่ PvP นะ เราก็ไม่ได้เล่นนะแบบนั้นอะเพราะว่า เสียงรถมาอีกแล้วขอโทษนะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนนะทุกคน แล้วก็ใช่แล้วว่าแบบว่า ก็เล่นแหละแต่ว่าไม่ได้เล่น ลงคลิปนะขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปเนาะ ที่ไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูแล้วก็ลงคลิปเพราะว่าไอ้แบบนั้นอะเล่นกับเพื่อนมันซื้อเลยไงซื้อ500 บาท จริงๆก็ไม่มีตังค์หรอก ก็ช่วยกันออกอะทุกคน ไม่เก็ตทุกคนไม่เก็ตเลย โอ้มาสร้างบ้านตรงนี้คิดได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่ออร่า ทุกคนออร่าแดงๆปะ ไม่มีลูกศร อัลฟาหรอเมื่อกี้นี้อัลฟาหรอ มันก็จะแหลกๆนะขอโทษนะที่มีแหลกๆอ๋อไม่ใช่มันเป็นกราฟพูดรูปอย่างนี้แล้ว โอ้ยฉันก็ตกใจฉันนึกว่าอัลฟา ถ้าหาที่สร้างบ้านดีๆดีกว่าไม่อยากสร้างอย่างนี้เลยมันเถื่อน ไปนิดนึง หาที่เรียกสร้างบ้านดีกว่า เราเห็นที่มองมาแล้ว อยากสร้างตัวนี้มากเลยอะ โอ๊ยแหลกอีกแล้ว ขออภัยนะที่มันแหลก อ่ะเดินไปเดินมาเวลขึ้นเห็นไหม คือเลิศ <laughs> คือดีมากทุกคน อะไรวะขอทุบไม้ก่อนแล้วกันนะ ยีนั้นลงขอเล่น easy คนโหมด PvP เล่น easy มันง่ายไงไปเล่นโหมด medium hard อะไรนะ medium hard แล้วก็ มูตอนอะ แหม ฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นทุกคน ก็ต้องเล่นพื้นฐานไปก่อนนะ ไม่ได้เก่งเหมือนใครเขา อันไม่รู้สร้างบ้านได้เปล่านะต้องดูก่อนว่ามันสร้างได้ไหม อันดับแรกเราสร้างนี้ pickaxe เสร็จแล้วเราก็มาสร้างนี้ต่อ ต้องการหินแหลมนะหินแหลมหรือว่า flint นั่นเอง flint ได้ง่ายๆแต่ตอนหิน โอเคได้เหล็กเพิ่มด้วย เดี๋ยวสร้างขวานก่อนนะจะได้เอาทำมาได้ง่ายๆ ไขได้ขวานละ แล้วก็เอาพวกฟุงพวกฟินมาด้วยนะ โอเคทุบหินไปเลยทุบหินไปเลยบอบบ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 บโอเคทุบไม้ด้วยจิบปับ ปับปับขอเนี่ยปรับแสงนะทุกคน ปรับแสงไปเลยแสบตาปะ เพิ่มความมืดนะทุกคนไอ้เพิ่มความสว่าง ทำการเก็บพวกนี้นะทุกคน ให้ไม่คิดเสียงน้องนะ อยู่กับน้องสองคนอ๋อนี่ไงเพิ่มอีกแล้วอะทำไมเพิ่มบ่อยจังเลยครับผมเพิ่มบ่อยนี่นะเนี่ย อันนี้เขาอัพเลือดนะทุกคน อ้ายทำไมหิวแล้วล่ะเอาลืมไปไม่มีอาหารนี่ป่ะ กินเบอร์รี่ประทังชีวิตไปก่อนละกัน ตอนนี้ยังไม่มีอาหารนะฮะ เชฟยำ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  หวังว่าจะไม่มีคนพังบ้านนะหลังจากที่เราออกจากแมปแล้ว ถ้าพังบ้านแล้วฆ่าเราก็นั่นแหละทุกคน ตามนั้นเลยนะฮะเราก็จะเลิกเล่นโหมดนี้นะฮะ โอเคในสร้างเรานะ อธิษฐานให้มันสร้างได้แล้วก็จับสัตว์ได้เถิด1 2 3โอเคสร้างได้ทุกคนเย่ ต่อไปก็เหลือแค่ว่าสามารถจับสัตว์ได้หรือเปล่า เราก็จะจับสัตว์ตรงนี้เอ้ยสร้างบ้านตรงนี้นะฮะ ก็ต้องตัดไม้ก่อนเนาะ กี่โมงแล้วนะ ซิว่ากี่โมงแล้ว ตีหนึ่งแล้วทุกคนตีหนึ่งแล้วโอ้ย มันนานจังเนี่ย เวลขึ้นอีกละ damage ไปเลย อ่ะ สร้าง โอเคเรียบร้อย เก็บเบอร์รี่ไป ไม่เคยเล่นโหมดPVP แบบเอาจริงเอาจังนะ ก็เล่นเข้ามาเล่นๆไปประมาณนั้น เข้าเล่นเข้าเล่นอะไรประมาณนั้น จริงๆถ้าไปสร้างบ้านบนเนี้ยมันก็จะแบบว่า ปลอดภัยกว่า แต่กลัวว่าจะมีคนสร้างบ้านแล้วนี่แหละประเด็น คือกลัวไง เจ้าหมูเวลเท่าไหร่ดูซิว่าเจ้าหมูเวลเท่าไหร่ พาราซอลอุ้ย3พาราซอลเท่าไหร่วะเวล8เจ้าหมูเวล3เหมือนกัน โอ้ว้าวตูดเธอฉันเลิศจริงๆฆ่าทิ้งเลยก็แล้วกัน โอ้ยวิ่งช้าด้วย จะไปไหนเจ้าสัตว์ประหลาดไอไดโนเสาร์เถื่อน แกนั่นแหละเถื่อนมาฆ่าฉันทำไมนะฮะ โทษทีพอดี พี่มันแรงเกินน้องๆ โอ้ย แล้วก็โทษนะเราจะเอานั้นไปกินจริงอะ อ๋อทำไมฆ่าไม่ได้เนี่ย โอ้ย ไม่เอาก็ได้ แบบทำที่บอกทุกคนเราไปสร้างบ้าน แต่ก่อนจะไปแล้วก็โอ้ว้าวว้าวเธอมันช่างอ้วนจริงๆ ไปดูเลย โอ้ว้าวหยุดทำไมล่ะ อ๋อกดผิดอีก นั่นแหละโอ้ว้าว มันนี่เลยนะจ๊ะ หนุ่มน้อยของพี่ อย่ามาดันฉันสิ ไอ้เจ้าบ้านี่ โอ้ยอย่าติดแต่เออนั่นแหละอย่างนั้นลุกอย่างนั้นเลย โอ้ยลงมาทำไมเนี่ย อาหารอันนึงนี่หายากขนาดนั้นเลยเหรอ ว้ายอีกนิดเดียวเอง มึงก็ตามกูจ้างอีคอยาบ้า โอ้ยวิ่งหนีได้ไหมเนี่ยหอกเขาพังตอนนี้เนี่ยฮะ โอ้ยโมโหเนี่ย หยุดก่อนเซจะไปไหนโอ้ยอีดอย อีหยุดหยุดหยุดนะบัดนาว ตายไปซะ ข้อหาที่ฉันเหนื่อย อีนั่นก็ตามกูจ้างกูจ่ายค่าแชร์ให้มึงแล้วไงเดี๋ยวใส่ยังมีค่าแชร์อีกกว่านี้ มีจ้ะ ยังตามกูอีกมึงทำกูเจ็บกูต้องทำให้มึงเจ็บเหมือนกัน อย่านะ โอ้ยช้างเย็ด ออกไปที่ต้องใช้คำหยาบนะทุกคน มันไม่ได้วะ เพิ่มน้ำหนักแล้วกัน โอ้ยหิวกันจริงๆเนาะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ไม่ต้องตามได้ปะ คือลำไยมากเลยแก ตามทำไม โอ้ว้าวมีบ้านตรงนั้นด้วยสิ นี่ไม่เก็ตใช่ไหมนะฮะมีบ้านด้วย เฮ้ยฉันจะหิวข้าวเว้ย ถ้าไปอีกรอบนี้ฉันฆ่านะ มันจะจริงๆใช่ไหมฮะ มันจะจริงๆใช่ไหมเอาจริงๆใช่ไหม อีฉันแค่คนนั้นนะฉันก็จะตามที่แกบอกแล้วกันนะ แกทำฉันก่อนนะฉันไม่ได้โมโหหิวแล้วนะแกทำฉันไม่ฉันสบายใจ เป็นไงโดนหอกฉันเป็นไงถ้าเลือดมันน้อยๆมันจะวิ่งหนีทุกคน รีบไปที่อื่นซะฉันจะกินข้าวของฉันออกไป เชล ออกไปไกลๆเลยไปเชลเชลเชล ถ้าแกไม่อยากตายแล้วก็รีบออกไปซะ เทนนี้ไม่เทนฉันสิ่งแกอีได้ ไม่ต้อง ออกไปเลยออกไปเลย มันกล้าใช่ไหมกล้าเข้ามาถิ่นฉันแล้วก็ไม่รอดแน่ ตายสถานเดียว โอ้ทุกคนเริ่มมันใจหมดแล้วทุกคน เอาไปจะช่วยกันเอาช่วย40 13นั่นเลยประเด็น กระสุนสติโอ้ my god โอ้เป็นไรศพเป็นไรศพเป็นไรศพเป็นไร โอ้ยศพเป็นไรเนี่ยอย่าชักกระตุกได้ไหมอย่าชักกระตุกเลย อยู่นิ่งๆสิลูก นี่แหละเนี่ยที่ต้องการ โอเคจุดดีมีมาตรฐาน สเตมิน่า เอาเนื้อมาเอาหนังมาฉันจะไปทำอาหารเอามา เย่ ได้กระดูกสันหลังมาด้วยทุกคน แล้วก็ทำการเอากระดูกสันหลังมาเลย เอามาเซ เอามาเซ โอ้หอกนี่มันทนทานจริงๆเลย ฉันช่วยไม่ได้นะเมื่อกี้จะบังคับให้ฉันทำเองนะไอ้คอยาบ้า คลิปนี้นะคะก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย จุ๊บ